ปัญหาใหญ่ที่ผู้หญิงต้องเจอต้นขาใหญ่ต้นขาเบียดหน้าท้องย้วยหน้าท้องใหญ่ถ้าใครเป็นอยู่นะครับคลิปนี้มีคำตอบสำหรับเคสนี้นะครับก็เท่าที่เห็นจากรูปเนี่ยก็คือจะเห็นว่าปัญหาตอนแรกเนี่ยพอมองมุมข้างปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบมีพุงบีบแล้วพุงเป็นชั้นๆเลยย้วยออกมาบวกกับตรงช่วงเอวเนี่ยจะดูทรงเป็นแบบมีความตรงไม่ค่อยมีความ curve นะครับตรงช่วงเอวบีบตรงด้านข้างด้านเอวแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความหนาของปริมาณไขมันค่อนข้างเยอะพอลงไปดูตัว lower part ก็จะเห็นตรงช่วงต้นขานะยืนปุ๊บเนี่ยขาเบียดติดกันเลยขาด้านนอกก็มีความผายความกว้างนะครับของไขมันที่อยู่บริเวณด้านหลังนี้จะเป็นภาพหลังจากการทำการผ่าตัดดูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตรงบริเวณเอวเนี่ยแบนราบลงไปเลยดูมุมตรงดูมุมข้างแล้วก็ตรงช่วงเอวเนี่ยจากที่ทรงหุ่นตรงๆเป็นท่อนตรงๆเนี่ยมีความ curve ความเว้ามากขึ้นนะปริมาณไขมันตรงช่วงเอวเนี่ยบางตัวลงไปค่อนข้างเยอะพอลงมาดู part ขาข้างล่างเนาะก่อนยืนแล้วขาเบียดขาติดเนี่ยตอนนี้ไม่มีไม่เบียดแล้วมีช่องว่างตรงช่วงขาช่วง curve ตรงขาด้านนอกที่แบบผายๆออกจากด้านหลังตรงช่วงใต้ก้นเนี่ยก็จะดูเรียวเล็กลงมากขึ้นนะครับของเคสนี้ต้องบอกว่าเป็น good candidate ที่ดีเลยสำหรับการดูดไขมันแบบว่าอายุอายุไม่ได้เยอะมาก quality ผิวความ firm ยังมีความ firm กระชับที่ดีอยู่แต่ว่าเน้นหลักๆเลยคือปริมาณไขมันเนี่ยมันเยอะสมมติพอดูดออกไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนผิวก็จะหดกลับมาได้ดีครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูแล้วรูปเราคล้ายๆหุ่นแบบนี้เลยมีปัญหาแบบนี้อยู่ก็ทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้หรือว่าเข้ามา consult ปรึกษาได้นะครับที่ AM International Hospital นะครับผม